Text box เปลี่ยนชื่อให้สอดคล้องกันเป็น description text box แบบนี้นะครับ อ่า ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเนาะ อ่ะ เพิ่มตัว picture box เข้ามานะครับ อ่า search picture box รูปภาพเนาะ ตัวนี้แสดงรูปภาพวางมาเลยตรงนี้ อ่า อาจารย์จะปรับตรง side mode ตรงนี้เนี่ย มุมบนลูกศรมุมบนขวาเนี่ย ปรับเป็น stretch ให้มันเต็มจอก่อนเนาะ ให้มันรูปภาพมันเต็มนะครับ จากนั้นก็ปรับขนาดเลยนะตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยว ประมาณนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวค่อยค่อยมาปรับแต่งเรื่องขนาดแรงต่างให้สวยงามเนาะ อาจารย์ก็จะพื้นเบื้องเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวให้มันเท่ากันก่อน อ่า ได้แล้ว Picture Box หนึ่งไม่ได้เปลี่ยนชื่อเนาะตัวนี้ เพราะว่ามีอันเดียวนะครับ จะปรับอะไรบ้าง ตัวนี้จะปรับตัว property back border เนี่ยอาจารย์อาจจะเป็น fix single ไหมอ่า ก็ปรับได้เลยนะ นี่ border style เราเลือก